สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่วงมีนรีวิวของนะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะ ซึ่งมีนจะมารีวิวอะไรนะ ติ๊กตอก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 ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Jovina Cushion นั่นเอง มีคนรีวิวเยอะมากจนมีนก็ไปซื้อมาลองใช้แล้วเอามารีวิวเองนะคะ ก็อยากรู้ว่ามันจะดีจริงตามรีวิวที่มีนเห็นหรือเปล่าก็เลยแบบ เออ เราต้องมาลองใช้แล้วรีวิวเองแล้วสิ ซึ่ง Jovina Cushion นะคะ เขามีเฉดสีให้เลือกถึง หก เฉดสีด้วยกัน ถ้าใครไม่รู้ว่าเราเหมาะกับเฉดสีไหน สามารถทักไปถามทางแอดมินได้เลยนะ ว่าเราเป็นคนผิวขาวเหลือง ผิวขาวอมชมพู ผิวสีแทน ใช้เบอร์ไหนดีคะ ทางแอดมินเขาก็จะตอบกลับมาค่ะ ซึ่งมีนเป็นคนที่ผิวขาวเหลืองนะ แอดมินเขาก็บอกว่าถ้าใช้เบอร์ ศูนย์สอง จะทำให้หน้าดูผ่องดู bright ขึ้น แต่ถ้าใช้เบอร์ ศูนย์สาม จะทำให้เราอ่ะได้ลุค natural นะคะ ก็คือลุคธรรมชาติแบบเบาๆ แต่งหน้าเหมือนไม่แต่ง เออ ก็เลยซื้อเบอร์ ศูนย์สาม มานะ ซึ่ง Jovina Cushion นะคะ เขามีกันแดดก็คือ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะ อืม มีนรู้สึกว่ามันไม่พอสำหรับแดดประเทศไทยนะคะ มีนก็เลยจะใช้กันแดดของตัวมีนเอง แต่มีนจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์ในการช่วยปกปิดรอยกระรอยสิวอะไรเลยนะ แล้วมีนจะมาลง Jovina Cushion ให้ดูว่าเขาช่วยปกปิดได้ดีระดับไหน แล้วตลอดทั้ง แปด ชั่วโมงนี้ที่มีนทดสอบนะคะ หน้ามีนจะมันหรือเปล่า แต่มีนจะบอกก่อนนะว่ามีนเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งอืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าเราจะมันหรือเปล่า แล้วจะไม่ติดแมสเหมือนที่เขาบอกไหม เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะ เดี๋ยวมีนจะไปลงกันแดดของมีนก่อนแล้วเดี๋ยวมีนจะมาลง cushion ให้ดูนะคะ มีนจะมาลง cushion ให้ดูครึ่งหน้านะ โอเค ไปลงกันแดดก่อนนะครับ
One hour later.
เรียบร้อยนะคะ มีนก็ไปลงอ่ากันแดดของมีนเสร็จแล้วนะ นี่มีนก็จะมาเปิดให้ดูเลย ก่อนอื่นเราก็จะพบกับพับของเขานะคะ แล้วก็เปิดออกมา ก็จะนี่เลย นี่คือเบอร์ศูนย์ศูนย์เลยนะ ศูนย์สาม <laughs> นี่คือเบอร์ศูนย์สามนะคะ โอเค เขาก็จะมีกระจกให้ดูตรงนี้ด้วยนะ เรามาลงกันเถอะ เดี๋ยวมีนจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ โอเค มีนก็ลงครึ่งหน้าฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ สังเกตนะคะว่า ก็ยังคงจะเห็นรอยกระแบบจางๆนะคะ ซึ่งมีนรู้สึกว่า เขาก็ปกปิดได้ดีนะ แต่ว่าไม่ได้ปกปิดได้ว้าวมากขนาดนั้นอะเพราะว่าเราไม่ใช้คอนซีลเลอร์ด้วยแหละเนาะ มันก็ยังคงเห็นเออรอยสิวรอยกระนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่สำหรับมีนคือสีเบอร์ศูนย์สามนะ ก็คือเออ ได้ลุคธรรมชาติจริงๆ เหมือนที่ทางแอดมินเขาบอก
Okay.
เพราะมีนเป็นคนที่ผิวขาวเหลือง แล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบขาววอกอะ มันดูแบบเนียนไปกับสีผิวมีนพอดีเลยอะ เออ แต่ถ้าใครอยากจะให้หน้าดูผ่องดู bright กว่านี้นะคะ ก็แนะนำเบอร์ศูนย์สองนะ แต่ถ้าชอบลุคธรรมชาติแบบมีนก็คือเบอร์ศูนย์สามนี้ได้อยู่ปังชอบ แล้วพอลง cushion ไปนะคะ มีนรู้สึกว่าเนื้อเขาบางเบา ลงไปแล้วไม่หนักหน้าไม่เหนอะไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ก็ค่อนข้างจะเป็นแบบกึ่ง matte เลยทีเดียว อืม เดี๋ยวขออนุญาตไปลงให้ทั่วหน้า แล้วเรามาดูกันแบบ เต็มๆหน้านะคะว่า เป็นยังไง ไปก่อนนะ ตอนนี้มีนก็ ลงไป ทั่ว ทั้งหน้าแล้วนะคะ พอมีนลงทั้งหน้าปุ๊บค้นพบอีกหนึ่งอย่าง มีนเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งใช่ไหมคะ มีนรู้สึกว่า นี่ เอ่อ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหม แต่ คือ มันเห็น มันเป็นขุยอะทุกคน อืม อืม ในกล้องไม่น่าเห็นนะ มันเป็นขุยอะ แล้วก็อีกเรื่องที่เขาบอกกันมานะคะ ก็คือ Jovina Cushion จะช่วยเบลอรูขุมขน ซึ่งอันนี้มีนไม่สามารถตอบได้นะ เพราะมีนเป็นคนที่ รูขุมขนไม่กว้าง แทบจะไม่ ไม่เห็นรูขุมขนของตัวเองเลย ถ้าใครอยากรู้ว่ามีนใช้สกินแคร์อะไร เดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะ แต่มีนเป็นคนที่รูขุมขนไม่กว้าง ไม่สามารถตอบได้ว่าเบลอรูขุมขนได้ไหม แต่ โอเค สีนี้ผ่านค่ะ หน้าไม่วอก ได้ลุคธรรมชาติ เดี๋ยวมีนก็จะไปแต่งหน้าให้เสร็จแล้วก็ออกไปทำธุระนอกบ้านต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวพอครบ แปด ชั่วโมง เราจะมาดูกันว่าหน้าจะมันไหม สีจะ drop ลงบ้างไหม แล้วการปกปิดของเขาเป็นยังไง เดี๋ยว โอ้ แล้วก็ จะติดแมสหรือเปล่า เดี๋ยวพอครบ แปด ชั่วโมงเรามาดูกัน เดี๋ยวมีนขออนุญาตไปแต่งหน้า แล้วก็มาให้ดู finish look ของมีนกันนะคะ
One week later. Wow.
เราก็จะได้ลุคธรรมชาติแบบนี้เลยนะ นี่ ออกแดดแล้วผิวก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าออกแดด ออกแดดอย่าลืมทากันแดดเพิ่มนะคะทุกคน แดดประแดดประเทศไทยนะ รู้ๆกันอยู่ ก็มีรู้สึกว่าเนื้อ cushion เขาเนี่ยทำให้หน้าเราดู glow ดูแบบ ดูฉ่ำเงาขึ้นมานะ แล้วก็โดยรวมก็ถือว่าดีค่ะ แต่เดี๋ยวครบ แปด ชั่วโมง เราจะมาดูกันว่าคุมมันได้ดีแค่ไหน ปกปิดได้ดีแค่ไหน แล้วจะติดแมสหรือเปล่า ครบ แปด ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน
Six hours later.
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ หก ชั่วโมง ก็เดี๋ยวมีนกำลังจะไปดูหนัง แล้วเดี๋ยวถ้าครบ แปด ชั่วโมงเมื่อไหร่ มีนจะมาสรุปให้ดูนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหน้ายังไม่มันนะคะ นี่หน้ายังไม่มัน เดี๋ยวตอนสรุปอะมีนจะเอาแผ่นซับมันอะมาซับให้ทุกคนดูว่ามันมันไหม แต่จริงๆคือมีนเป็นคนผิวหน้าแห้งไง ก็เลยแบบเออ คุมมันได้ดีนะ เลิศ เดี๋ยวไปดูหนังก่อนนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เอ่อถึงบ้านแล้วนะ <laughs> ก็คือผ่านไปเออหลายชั่วโมงแล้วแหละ ขอโทรศัพท์หน่อยตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะ ครบ แปดชั่วโมงสักพักแล้วแหละ ตอนนี้ก็แบบสี่ทุ่มแล้วอะเนี่ยสี่ทุ่มแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปเอ่อใช้กระดาษซับมันให้ดูนะ แต่มีรู้สึกว่าเออหน้าไม่มัน แล้วก็ดูดิ เหมือนสี่ทุ่มแล้วอะหน้ายังเต็มอยู่เลยอะเดี๋ยวไปสรุปให้ข้างในคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อน นี่นะคะทุกคน มีนก็จะมาใช้กระดาษซับหน้ามัน ให้ทุกคนดูเลยนะ จะแบบซับทั่วหน้าให้ดูเลย บอกแล้วว่าแบบมีบางคนที่หน้าแห้งนะทุกคน ก็ ก็คือแทบจะไม่มันเลยเนี่ยดูดิ ไม่มันเลย มีนใช้แล้วไม่มันเลย อะ ลอง ลองดูตรงหน้าผาก นะ หน้าผาก ใช่ปะ ภาคกลางเขาหน้าผากปะ อ่ะ ซับ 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 ทุกคน คือมันไม่น่ามันจริงๆ ดู ดู นี่ มันก็คือหน้ามันแหละ แต่ว่ามันหน้ามันน้อยมากนะคะ ซึ่งมีรู้สึกว่าโอเค เรื่องของความคุมมันของเขาค่อนข้างดีเลยสำหรับคนที่ผิวแห้งหรือผิวธรรมดา แต่สำหรับคนหน้ามันมีนก็ไม่แน่ใจว่าจะคุมมัน ได้ดีขนาดนั้นหรือเปล่า แต่สำหรับมีน คุมมัน ผ่านนะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อการปกปิดเมื่อเช้ามีนก็บอกไปแล้วแหละเนาะว่าไม่ได้ปกปิดดีระดับนั้น เออไม่ได้ปกปิดแบบว้าว แต่ก็ปกปิด ระดับหนึ่ง ซึ่งผ่านไปแล้ว แปด ชั่วโมงนะคะ เลย แปด ชั่วโมงไปก็ก็เยอะแล้วแหละ <laughs> เนื้อ cushion มันก็จางลงนะคะทุกคน มันก็เลยทำให้สีหน้าเราอะดู drop ไปหนึ่งระดับเลยนะ นี่ มันก็ เป็นเรื่องปกติอะเนาะ เราลงแค่ cushion เฉยๆเลย ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์อะไรใดๆ แต่ เรื่องของการติดแมสนะคะ เดี๋ยวมีนไปเอาแมสมาให้ดู ซึ่งแมสมีอยู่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  ทิ้งไปแล้วนะคะทุกคน
Two thousand years later.
โอเค ซึ่งแมสมีนะคะก็ จะมี สีของ cushion หลุดมาตรงช่วงบริเวณจมูกนะ นี่ ถือว่า ติดแมสค่อนข้างน้อยนะคะ เรื่องของความคุมมันผ่าน ติดแมสไม่เยอะผ่าน แล้วก็เรื่องของการปกปิดก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่ไม่ได้ว้าวมากนะสำหรับมีนก็คือถ้าถามว่า จะซื้อมาใช้เรื่อยๆไหม ก็คงจะ ยังก่อนนะคะ แต่แต่มันก็แบบสามารถใช้เป็นแบบ everyday look เบาๆได้นะทุกคน ถ้าคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องฝ้ากระหรือรอยแดงรอยดำของสิว แต่มีนเป็นคนที่มีปัญหาเรื่อง กระนะคะ รอยกระ แต่ถามว่า เออ มันก็รีวิวเฮ้ยดีตามรีวิวที่เขารีวิวกันไหม ก็ดีจริงนะ ค่อนข้างพอใจ สามดาวเต็มห้าดาวเลย ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะจบการรีวิวเท่านี้นะ เพราะว่า เหนื่อยมากคือปวดหัวแบบปวดหัวตุบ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 เลยอะปวดหัวเหมือนหัวจะระเบิดอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีนขออนุญาตไปคลีนหน้าล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนก่อนนะคะทุกคน ยังไงถ้าชอบก็ขอให้ทุกคนติดตามคลิปรีวิวของมีนแบบเรื่อยๆนะ มีนก็จะพยายามอัดคลิปมารีวิวให้ทุกคนเรื่อยๆเลย เดี๋ยวอาจจะมีเป็นรีวิวสกินแคร์รีวิวต่างๆนานา รีวิวทุกสิ่งอย่างที่ จะรีวิวนะ <laughs> ที่มันรีวิวได้ เออ ก็ใครอยากแบบเป็นสปอนเซอร์หรือสปอนเซอร์จะเข้าก็ได้นะคะ อะไรเนี่ยมีคนดูอยู่กี่คนเอง <laughs> มีคนดูอยู่แค่สิบกว่าคนจะขอสปอนเซอร์ งง ก็วันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้นะคะสำหรับ Jovina Cushion เดี๋ยวมีนก็ขออนุญาตไปพักผ่อนกันนะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย